สวัสดีครับมาพบกับผลงานดีๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กันอีกครั้งครับการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำที่ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างนั้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้แก้ไขปัญหาดังกล่าวผ่าน 7 มาตรการด้วยกันครับคือ 1. ควบคุมและกำจัดในจุดที่พบการแพร่ระบาดด้วยการจับและกำจัดออกจากบ่อเพาะเลี้ยงด้วยการใช้กากชาครับ 2. จัดหาพันธุ์และปล่อยปลาผู้ล่าอย่างต่อเนื่องตามความเหมาะสมของระบบนิเวศ 3. นำไปใช้ประโยชน์ครับไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปเป็นอาหาร การทำน้ำหมักชีวภาพ หรือการนำไปแปรรูปเป็นอาหารของสัตว์ครับ 4. สำรวจเฝ้าระวังการแพร่กระจายในพื้นที่ต่างๆ 5. สร้างการรับรู้และการมีส่วนร่วมในการกำจัดให้กับทุกภาคส่วนเพื่อลดการแพร่ระบาด 6. เร่งพัฒนางานวิจัยและนวัตกรรมด้านการประมงให้ปลาเป็นหมันรวมไปถึงการล่อให้รวมตัวกันเพื่อจับได้ง่ายขึ้นและ 7 นะครับสำรวจแหล่งน้ำที่ได้รับผลกระทบเพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์ครับสำหรับการรับซื้อปลาหมอคางดำเพื่อนำไปใช้ในโครงการผลิตน้ำหมักชีวภาพเพื่อเกษตรกรชาวสวนยางนั้นก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากและเป็นไปตามเป้าหมายของโครงการเรียบร้อยแล้วครับนอกจากนี้กรมประมงนะครับได้วางแผนการแก้ไขในระยะยาวเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่เกษตรกรชาวประมงและประชาชนซึ่งถ้าหากมีความคืบหน้าอะไรเราก็จะนำมาบอกเล่าให้ทุกท่านได้ทราบกันต่อไปแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ